ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านชลบุรี FC กันหน่อยครับเมื่อทางด้านฉลามชลจะว่ายังไงล่ะครับเมื่อทางด้านเจ้าชายฟาอิหรือทางด้านฟาอิก เจฟฟรีโบเกียขอเพิ่มค่าเหนื่อยเพื่อลุยต่อในซีซั่นหน้าเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านฟาอิก เจฟฟรีโบเกียครับในรุกวัย 24 ปีกับการมาค้าแข้งในศึกไทยลีกครั้งแรกในสีเสื้อของทัพฉลามชลชลบุรี FC ถือว่าทำผลงานออกมาดูดีเลยทีเดียวครับจนเป็นที่สนใจของสโมสรในไทยลีกที่จะทาบทามแข้งรายนี้ไปร่วมทีมนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางคุณสันติสิงห์โททองครับผู้จัดการทีมของชลบุรี FC ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตของทางด้านเจ้าชายฟาอิและได้ออกมายอมรับเลยครับว่ามีการพูดคุยกันบ้างแล้วครับถึงการต่อสัญญาซึ่งทางเจ้าชายเองครับก็อยากร่วมงานกับชลบุรีต่อเพราะมีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่อย่างไรก็ตามครับชลบุรีครับได้เสนอเงินเดือนใหม่เพิ่มให้กับไม่ได้เยอะมากเป็นแค่6หลักต้นๆเท่านั้นครับเจ้าชายเองก็ได้เปิดเผยว่าสัญญาใหม่ที่จะเซ็นอยากจะให้ทางชลบุรีครับเพิ่มเงินจากที่เสนอใหม่อีก500เหรียญสหรัฐหรือราวประมาณ 17,000 บาทเหตุผลไม่ใช่เรื่องเงินครับแต่เป็นการแสดงความจริงใจในการเซ็นสัญญาครับว่าทางชลบุรีอยากต่อและยินดีเพิ่มเงินง่ายไม่จำเป็นต้องมากมายแต่เพื่อให้พระบิดาได้เห็นว่าชลบุรีครับเสนอสัญญาที่ดีกว่าเดิมให้ซึ่งทางเราเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแน่นอนกับเงินจำนวนแค่นี้ซึ่งเป็นเรื่องของใจและให้ใจกันมากกว่าถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกครับก็คงจะได้ร่วมงานกันต่อในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนแหละครับซึ่งที่ขนาดโปรแกรมต่อไปของศึกไทยลีกครับ 2021 รอบรองชนะเลิศชลบุรี FC ครับก็จะพบกับ PT ประจวบ FC ในวันพุธที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับเวลา 18 นาฬิกาณสนามม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับเอ๊ะมันยังไงกันแน่ครับเมื่อทางด้านเอเย่นต์ของทางด้านแฮมิลตันออกมายืนยันเลยครับว่ายังไม่มีข้อเสนอจากทีมการท่าเรือ FC เลยครับอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านมาชิโร่ครับเอเย่นต์ส่วนตัวของแฮมิลตันครับยืนยันว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนอจากการท่าเรือ FC ในการคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับโดยสำหรับทางด้านมาชิโร่ครับเอเย่นต์ส่วนตัวของแฮมิลตันครับได้ยืนยันผ่านเอเย่นต์ไทยอย่างทางด้านเจ้าตั้มธนกรเขตนอกมาว่าครับถึงวันนี้ยังไม่มีข้อเสนอใดๆที่ปลายลายลักษณ์อักษรจากการท่าเรือที่ยื่นไปให้ตัวของทางด้านมาชิโร่รวมถึงดาวยิงไทยลีกล่าสุดอย่างแฮมิลตันแต่อย่างใดมีแค่ทีมเก่าอย่างทางด้านหนองบัวครับที่ยื่นมาให้มากกว่าดาวยิงเซมบ้า1เท่าตัวจากที่รับปีก่อนที่จะให้ 800,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นและขณะที่ล่าสุดครับตัวของทางด้านแฮมิลตันเองก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่บราซิลบ้านเกิดและยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆกับอนาคตของตัวเขาเองในบทบาทพ่อค้าแข้งแต่อย่างใดเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่วันกำหนดของการ comeback ของเจชนาธิป สรงกระสินธ์กันหน่อยครับหลังเจ็บจากศึก ACL 2022 นะครับหรืออย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวอาการบาดเจ็บล่าสุดของชนาธิป สรงกระสินธ์จอมทัพกัปตันทีมของชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีก 4 สมัยในประเทศญี่ปุ่นมีกำหนดคืนสนามได้ครั้งในเดือนหน้าเลยครับโดยสำหรับในรุกวัย 28 ปีครับได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อน่องข้างขวาครับซึ่งเป็นจุดใหม่ไม่ใช่จุดเดิมที่เคยเจ็บมาก่อนอีกด้วยจากการลงเล่นในกับฟรอนตาเล่ในศึก ACL 2022 รอบเป็นกลุ่มสายไอครับนัดสุดท้ายที่เอาชนะกวางโจว FC ทีมจากจีนไป1-0 เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาทำให้ต้องพักเป็นเวลา 6-8 สัปดาห์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยครับซึ่งที่ขนาดล่าสุดครับทางทีมแพทย์ของทางด้านคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของทางด้านชนาธิปครับดาวเตะชาวไทยว่ากล้ามเนื้อครับเริ่มดีขึ้นตามลำดับหลังจากได้พักฟื้นร่างกายไป 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคาดว่าน่าจะกลับมาลงสนามซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้เลยครับและสำหรับทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์ครับจะไม่ได้ร่วมทีมชาติไทยลงแข่งขันศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานในระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายนนี้แหละครับแต่ก็ทั้งนี้ครับก็อาจจะมีลุ้นกลับมาช่วยคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ที่จะเปิดรังพบกับทางด้านฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรอดีตต้นสังกัดในเกมลีกนัดที่ 17 ในวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายนณสนามของทางด้านคาวาซากิสเตเดียมในเวลา 17 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับเมื่อทีมของทางด้านปาเลนเซียครับได้ออกมาเผยภาพทีมงานของเดอะบิท BG ปทุมยูไนเต็ดครับไปเยี่ยมชมสโมสรในแดนกระทิงดุที่ประเทศสเปนเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางสโมสรปาเลนเซีย FC ครับได้เผยภาพเพจของทีมครับขอขอบคุณทีมงานจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดทีมรองแชมป์ศึกลิเวอร์ลีกฤดูกาลล่าสุดที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมทีมณสนามของทางด้านลาบาริสเตล่าสเตเดียมของสนามรังเหย้าของสโมสรแหละครับโดยชื่อหน้าทีมงานของเดอะบิทครับที่เดินทางไปด้วยในครั้งนี้ครับนำมาโดยคุณทางด้านปิยศักดิ์ภูมิจิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทีมพร้อมด้วยทีมงานอย่างทางด้านโค้ชฮวนครับสุรชัยผู้อำนวยการกีฬาเข้าเยี่ยมชมทีมของทางด้านปาเลเซียในครั้งนี้อีกด้วยเลยครับซึ่งทางนี้ครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีดิวไปค้าแข้งที่สเปนหรือไม่เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือของทัพช้างศึกออกมายอมรับเลยครับว่าอินโดนีเซียเป็นทีมที่ดีครับแต่มั่นใจในคุณภาพของทีมชาติไทยจะเข้าชิงซีเกมได้อย่างแน่นอนเลยครับโดยชื่อหนัดทีมชาติไทยครับก็ได้ส่งมาโน่ โพลกิ้งพร้อมด้วยทางด้านวศพลแก้วผนึกเข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับโดยทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยก็ได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่ามาถึงรอบรองมันไม่สำคัญว่าเราจะเจอกับใคร เพราะว่า4ทีมที่เข้ารอบมาเป็นทีมที่ดีแต่ที่สำคัญครับคือเราต้องเป็นแชมป์กลุ่มทำให้เราไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อไปแข่งสนามอื่นและสนามนี้ครับเราได้เล่นมาถึง4นัดมันดีสำหรับเราที่ได้อยู่ที่เดิมและได้เล่นรอบรองที่นี่นักเตะของเราครับเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและทำผลงานได้ดีพวกเขาเป็นอนาคตที่ดีสำหรับทีมชาติไทยส่วนสถิติไม่ได้สำคัญครับเพราะยุคนี้อินโดนีเซียมีอนาคตที่ดีและแข็งแกร่งมากหลายคนได้เล่นชุดใหญ่สำหรับทีมชุดนี้ครับมีความเข้าใจกันเล่นกันเป็นทีมมีทัวร์นาเมนต์ได้เล่นและสำหรับเราครับมันเป็นเกมที่ยากกว่าที่ผ่านมาแต่ว่าครับเราสามารถเล่นได้ด้วยฟอร์มที่ดีเหมือนกันกับรอบแบ่งกลุ่มได้อีกครั้งในเกมนี้แหละครับซึ่งทั้งนี้ครับอินโดนีเซียชุดนี้ครับรวมตัวกันมานานพวกเขาเข้าใจกันเล่นบอลหนักมีเกมรุกที่ดุดันวางแผนดีมีระบบที่ดีไม่มีใครเด่นเป็นพิเศษจุดแข็งของเขาครับคือการเล่นเป็นทีมและในส่วนของนักเตะลูกครึ่งหลายคนครับและคนที่เล่นในต่างประเทศก็มีส่วนทำให้ทีมมีความแตกต่างอย่างทางด้านอินโดนีเซียครับก็จะมีทางด้านอัสนาวีแบ็คขวาที่เล่นในลีกเอเชียเป็นนักเตะที่ดีครับและก็ติดโทษแบนในเกมนี้ขอสร้างความแตกต่างได้และของเราก็เช่นกันทั้งเบนจามินเดวิดนักเตะคนอื่นที่เล่นในลีกต่างแดนทำให้เกิดการพัฒนาครับเพราะลีกต่างประเทศมันแข็งแกร่งกว่าและประสบการณ์มากมายทำให้เกิดความสมดุลมากขึ้นตรงนี้สำคัญสำหรับนักกีฬาเลยครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลทีมชาติไทยครับก็จะพบกับอินโดนีเซียที่สนามของทางด้านเทียนตวงสเตเดียมในวันที่ 19 พฤษภาคมครับเวลา 16 นาฬิกาตรงครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ